จะได้เวลาไปทำงานแล้ว อันนี้ก็เช็ครถเช็คอะไร นี่ มีของฝากไปด้วย บักข้อ บักข้อ <coughs> ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ไปแล้ว
ไปไหนไปแล้วอ่ะ
ไปวิ่งงาน
เอาดิ
ฮะ
เอา
อะไร
ไปไหน
อ๋อไปวิ่งงานเลยเนาะ
ไปเดยวแท้
เนาะ เขาโทรตามแล้ว
เอาตามแล้ว
เออ
<laughs> จัดยัง จัดยัง
ฮะ
จัดยัง
<laughs>
<laughs>
ยัง
เอา
ก็เข้าไปข้างใน
เอ๊ะ
เอ๊ะ
คนเยอะแยะ
เอ๊ะ
คนเยอะแยะ
เอ๊ะคนมีที่ไหน
มีเยอะแยะเลยเนี่ย
ไม่มี
เช็ครถยัง
เออติดเครื่องแทบเช็ครถยัง
เอาเผื่อเช็คดูนั่นดูนี่เนาะ ดูน้ำดูอะไรเนาะ
เออ โอ้เช็คสมบูรณ์แล้วเนาะ รถ แรงนะ แรงกว่าคนรถ
ถูก <laughs> ไปอาบน้ำไป
อ่า
ยังไม่ได้ยกของขึ้นรถเลย อันนี้ก็ประมาณ8 โมงจะ9 โมงแล้วมั้ง ติดเครื่องรถให้มันปัดลมก่อน ฝนตกเมื่อคืน ทั้งคืนเลย เพิ่งจะหยุดเช้านี่ โอ้ย อย่างยับ เนี่ย โอ้ย ตกใจหมดอีแม่เลย ขัดบังฝุ่นยังเงาเลย แหลมแหลมแหลม เอ้ย อะไรจะเงาแท้ เอ้ย เงาตาแตกเลย อันนี้ก็ทาสีแบบ โอ้ย สวยสวย ขัดยางเงาแวบ เดินทาง ไปชลบุรีแล้ว หมานๆเด้อ เอาเงินเอาทองกลับบ้าน คำคูณคำคูณให้วิ่งได้ ตลอด จอดอยู่มาประมาณ อาทิตย์2 อาทิตย์แล้วมั้ง <laughs> ยังไม่ได้ไปวิ่งงานเลย เอ้ยเนาะ อะไร ฮะ อะไรนะ เปิดประตูรถ เอาของเสบียงไปฝาก คนเมืองชลด้วย แต่เปิดประตูรถให้เขาก่อน ไปทำงานก็เอาข้าวสารไปขายดี <laughs> แตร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  สัตว์ <laughs> เอาอะไรอีกไปหมด เว้ย <laughs> กางเกงก็ไม่ใส่ก่อนก็ผ้าหลุด <laughs> เดี๋ยวเห็นงวงช้าง เออ จัดการหมาก่อนสิ อยู่ตรงนี้เลยแก เห่าดีนัก ย้ายสมบัติอีกแล้ว อยู่บ้านเมียน้อยอีกแล้ว ใช่ไหม เอ๊ะ เก็บเสื้อผ้าย้ายไปอยู่บ้านเมียน้อยอีกแล้ว <laughs> เสียวผ้าหลุดเด้เนาะ นี่ได้คอนเทนต์เลยนะเนี่ย ถ้าผ้าหลุดเนี่ย <laughs> หลุดทำไม เอาไปครบไหม ของนะ เออ ลืมเก็บสายชาร์จให้ด้วยนะ สายชาร์จโทรศัพท์ เอามาทำไมก็เอาไปกินน้ำตัวเองวะ
โอ้ รองเท้าจะขาดแล้ว
เออ อะไรก็จะขาดอีกแล้ว ไปซื้อใหม่ไป <laughs> ยังไม่ได้เก็บบ้านเลย เพิ่งจะตื่น เพิ่งจะทำอะไรเสร็จ เฮ้ย ขวดน้ำก็ยังไม่กรอก กรอกน้ำไว้เผื่อน้ำหมด เชือกอะไรห้อย ทำไมไม่เก็บไว้ดีๆ ไปแล้ว ไอ้หลงไปแล้ว ไม่กรอกน้ำด้วยบ่ กรอกน้ำด้วยไหมล่ะ ไปหากรอกตามปั๊มก็ได้ไป <laughs> ไม่แขวนเอาไปอีกวะ เอาไว้ตากเสื้อผ้านะ ซื้อแฟบมาว่าจะซักผ้า นู่นละได้ไปก่อนละ อยู่ ซื้อแฟบมาว่าจะซักผ้า ไป นี่เหลืออันนี้ยังไม่ได้เอาคืนอีกนี่ อะไรนี่ ถังน้ำมันนี่ บ้านรกหน่อยยังไม่ได้ เก็บ เออเสื้อผ้าจากเขมร
เขมรเนาะ
เออ เหมือนอะไรนะ เหมือนเสียบ่ เออเอารองเท้าเข้าไปอีก ขโมยอีกแล้วอ่ะ แล้วเขาได้อะไรใส่โย
ฮะ ซื้อใหม่แล้วก็ซื้อใหม่
โอ้ ส่งตังมาเลย 20,000 ยังรอเลยยังรอเลย หมดแล้วเหรอไอเอ็กอะ เอาไปอีกไหมมีอยู่ตัว
แต่นั่นแล้วเราคือทาง ยังไม่ได้ใส่เลยใส่ได้
สายชาร์จเอาไปยัง เออแล้วก็ลืมแล้วก็ไปหาซื้ออีกหมดตังค์อีก ไปเบิดเด้อเดี๋ยวลืมนั่นลืมนี่ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ไหนสายลมอยู่เลยนะ
สายลม จากอะไรหรอกเอาลงจากรถแล้วก็มาเยาะเอาไว้ตรงนี้ หาถุงใส่ไปใส่ในถังไม่ได้หรอก
อืม
ผ้าใบก็มีแมวขึ้น อุ้ยเนาะ ทำอะไรมันเละเทะ ไม่มีอะไรใส่ให้เลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตัดคลิปนะคะ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลย อาจจะได้ถ่ายแค่แบบเพียวๆแบบนี้ไปก่อน จะมีโอกาสจะตัดคลิปอยู่ ตัดให้มันดู มีสีสันนะ <laughs> ไม่ได้นี่สักทีเลย เตรียมของขึ้นรถ ออกเดินทาง ตอนนี้เวลา 9:49 น.
เอ้ย ใส่เสื้อขาว เสื้อบ่ได้ซัก เออ
เอ้ย
<laughs> ใส่เสื้อใหม่ ประเดิมไม่ได้ซัก <laughs> ยังเป็นรอยอยู่เลย
เอ๊ะ ถุง
<laughs> ถุงขาด ใส่กระสอบไปโลด
ไหนกระสอบ
หาดูแถวโน้นดิ มีไหม กลับรถเรียบร้อย ฮะ เอามาแล้ว นั่น เสี่ยตินโทรมาแล้ว ติน โน่นโทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ไหน เอา ฮะ
อะไร
ติน ก็เปิดแล้วดิ
เหรอครับ นี่กำลังออกไปพี่ ไหนละ เดี๋ยวกำลังจะออกจากบ้านน่ะ
เก็บของมึงเสร็จ
เก็บของมึงเสร็จ เดี๋ยวไปถึงที่เดี๋ยวนี้แหละ
นี่ <laughs> แรง แรง
ใช่ รถแรงเนาะ รถคันใหม่
อิ๊ว คือ ไปแล้ว หวังว่าไม่ลืมอะไรนะ เอ้ย ฮะ อะไร เออ คิดทำไมตอนนี้ ห่ามึง ซื้อมาไว้อยู่รถพี่วิทย์หนู ขาตั้งโทรศัพท์ซื้อจากเขมร ไปไว้อยู่บนรถเสี่ยวิทย์ ช่างวิทย์ ไป เดินทางปลอดภัย เทวดานางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยดูแลคุ้มครองด้วย เอามาไว้นี่แหละ ค้ำคูณเด้อ เดินทางปลอดภัย ตายาย ปู่ย่าตายายคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย ครูบาอาจารย์ดูแลคุ้มครองด้วยนะคะ ไปแล้ว